สวัสดีครับณัฐกิจชูวานิชนะครับแชทนะครับ BNN คืออะไร BNN คือ Innovation Company เป็นบริษัทที่มีนวัตกรรมที่แตกต่างและโดดเด่น ปรัชญาของเราชัดเจนมาก ๆ ก็คือ more income more opportunity ถ้า BNN ช่วยให้คนไทยมีรายได้ที่มากขึ้นเมื่อไหร่ คนไทยจะมีโอกาสที่มากขึ้นครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็นแบบนั้นได้คงหนีไม่พ้นแน่ ๆ เลยคือกระบวนการที่มันต้องแตกต่าง ณ วันนี้โควิดมาทุกอย่างเปลี่ยนไป ถ้าณวันนี้คนเครือข่ายไทยยังคงทำเหมือนเดิมทำออฟไลน์จ๋าๆเหมือนเดิมไม่รอดแน่นอน หรือเอาแบบใหม่จะแบบว่ามาทำออนไลน์จ๋าๆแบบที่มานั่งเปิด Facebook ยิงโฆษณาแล้วได้กำไร ผมก็บอกเลยครับว่าท้าทายสุดๆ ใครทำได้ยาก เพราะฉะนั้นคำถามคือแล้วนวัตกรรมแบบไหนล่ะ กระบวนการแบบไหนล่ะ ที่จะทำให้คนเครือข่ายไทยมีรายได้ได้จริงแล้วไม่ต้องเสียโฆษณาให้กับแพลตฟอร์มมากมายจนเกินไป process ต้องแตกต่าง นวัตกรรมของการกระบวนการนี้ต้องแตกต่างคนต้องมีรายได้ได้ แต่ต้นทุนต้องไม่แพงจนเกินไป เพราะนั่นคือโอกาสที่จะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวตัวเองครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าคำว่านวัตกรรมในเรื่องของกระบวนการนั้นเป็นอย่างไรครับ
ครับผม สวัสดีครับ ผมวิศรุตปัญญาประดิษฐ์โชคนะครับผมหรือพี่ๆใน BNN ทุกคนจะเรียกกันว่าเสี่ยฟางนั่นเอง วันนี้ผมเองนะครับโชคดีแล้วกันครับ ที่ได้อยู่ในตำแหน่งของ AVB หรือ Advisory Board ของบริษัท BNN นะครับผมทางบริษัทของเราเนี่ยก็จะมีระบบระบบหนึ่งนะครับผมชื่อว่า Follow Me ทุกวันนี้ในธุรกิจของการทำ Marketing ออนไลน์ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ยิ่งมาเจอสถานการณ์โควิด ทุกคนไม่สามารถมีหน้าร้านได้ ไม่สามารถออกไปขายของได้ เจอปัญหาเยอะแยะมากมายครับ แต่วันนี้ BNN มีระบบ Follow Me ให้ เจ้าตัวระบบ Follow Me เนี่ยดียังไง และแตกต่างจากแพลตฟอร์มอื่นๆยังไง ผมต้องขอเกริ่นก่อนว่าทุกวันนี้การทำการตลาดในโลกออนไลน์ เราจะอยู่ในแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซต่างๆ แพลตฟอร์มหลักๆ ที่เราจะใช้กันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ นั่นคือ Facebook นั่นเอง Facebook เนี่ยมีทั้งส่วนตัว แล้วก็ตัวแฟนเพจที่เอาไว้ทำเป็นร้านขายของนะครับ BNN เราโฟกัสที่ระบบ Follow Me โดยทำแฟนเพจนั่นเองให้กับสมาชิก แล้วถามว่าทำยังไง ปัญหาตรงนี้ที่ทุกคนเจอกันมา วันนี้ถ้าคุณจะเป็นเจ้าของร้านขายของหรืออยู่ในออนไลน์นะครับผมสิ่งที่คุณต้องทำอันดับแรกเลยคือการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ครับผมถามว่าการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เนี่ยทำยากไหมผมบอกได้เลยว่าไม่ยากและมันก็ไม่ง่าย แต่เราต้องรู้เทคนิคก่อนว่าการสร้างสิ่งเหล่านี้ทำยังไงนะครับผมทุกคนจะต้องเจอปัญหาเรื่องในการทำ ad โฆษณา การทำกราฟิกวิดีโอต่างๆ หรือการทำคอนเทนต์ต่างๆ ดูแล้วเป็นเรื่องที่ง่าย แต่มันยากในการลงมือทำแต่ด้วยเจ้าระบบ Follow Me ของบริษัท BNN ทุกอย่างที่ผมพูดไปบริษัทมีไว้ให้หมดแล้วครับผมระบบ Follow Me ถ้าเห็นภาพเหมือนง่ายๆเลย วันนี้ผมมีมือถือแค่เครื่องเดียว จะขายของอะไรก็แล้วแต่อัดวิดีโอ 1 นาทีหรือ 2 นาที เป็นคอนเทนต์ง่ายๆ ที่ทำให้คนเข้าใจง่ายว่าสินค้าของเราคืออะไร ส่งวิดีโอนี้กลับไปให้กับระบบ Follow Me เราจะมีทีมงานตัดต่อกราฟิก ใส่เอฟเฟกต์ให้ แค่นี้ก็ว้าวแล้วครับ ผมบอกเลยว่าถ้าเราไปจ้างคนตัดต่อคลิปวิดีโอสั้นๆ แค่นี้ครับ คุณจะโดนค่าตัดต่อวิดีโอ 1 คลิปเนี่ยอยู่ที่ 1,500 บาท ถ้าคุณอยู่กับ BNN Direct คุณมีระบบ Follow Me รองรับ เพียงแค่ส่งเข้าไป คุณจะส่งเป็น100คลิปวิดีโอก็ได้ โดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินเลยสักบาท ดีไหมครับ ผมบอกเลยว่านี่คือการตอบโจทย์ในยุคของการทำการตลาด นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับผม ถ้าวันนี้ท่านใดที่ฟังผมอยู่นะครับผมหรือพี่ๆจากทางบ้านที่ฟังหรือติดตามคลิปวิดีโออยู่นะครับผมสนใจนะครับผมให้ติดต่อเข้ามานะครับเว็บของบริษัท BNN Direct หรือติดต่อกับผู้นำของท่านที่นำคลิปนี้ไปส่งต่อนะครับผมจากที่ผมได้เกริ่นไปว่าทำไมทุกคนถึงต้องเลือก BNN Direct ข้อแรกเลย แพลตฟอร์มที่ดีของตัว BNN Direct ให้ผลตอบแทนกำไรที่ดีมาก กับการขายสินค้าที่เป็นนวัตกรรม Innovation นั่นเอง แล้วเป็นเจ้าเดียว ต้องมีงานวิจัยที่ถูกต้อง แล้วต้องได้รับการยอมรับจากอย.สินค้าที่ไม่แพงจนเกินไป เป็นสินค้าที่ราคาจับต้องได้ แล้วคนที่ไปทำการตลาดต่อสามารถต่อยอดได้ นี่คือจุดแข็งข้อที่ 2 ข้อที่ 3 นั่นก็คือในส่วนของแพลตฟอร์มของ Follow Me ผมเกริ่นไปตั้งแต่เบื้องต้นแล้วว่าระบบ Follow Me มีรองรับในการสร้างตัวตนให้คุณตั้งแต่การทำโฆษณาจนถึงการยิง ad โฆษณา ด้วย 3 ปัจจัยหลักๆเนี่ยครับการันตีได้เลยครับว่า คนที่จะก้าวเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับ BNN นะครับผมคุณไว้ใจได้เลยว่ามีแพลตฟอร์มที่ดี แล้วก็ระบบที่ดีรองรับคุณอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้นะครับผมครับ ระบบ Follow Me ทำตามฉัน รวยตามฉัน เป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดครับผมครับ